เดินหลาลา มองหน้าหลัง ทุเรศทุรัง รุ่มราม เมืองกรุงลุ่งเรืองเลืองอรามผู้คนล้นหลาม มากล้น จะข้ามถนน ทนแดดร้อนก็ถูก จราจร ขับไล่ บอกข้ามทางมาลายสิเรา แล้วไอ้มาลาย อยู่ไหนกันเล่า ตามหามาจนเรา เหงื่อหล่น ด้วยความเซ่อซ่า เลยพาเศร้า เดินไปชนสาวแก้มใส แม่สาวดาศาสตร์ตวาดใส บอกโอเวอร์ใส เตะสน โทแม่ตาคม ด่าผมไอ้ควายมองเดินไม่คล้ายเหมือนคน ไอ้ควย
คนกรุงเทพเนี่ยนะ
เห็นมัดซีบ้างไหม
ฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าพระเวสสันดร
เออ เออแล้วโอ้โหเดินดีๆได้ไปชนคนอื่นเขาเขาว่าเอา
คนกรุงเทพเนี่ยไว้ใจไม่ได้จริงเลย บอกซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง
ขอบคุณนะครับ
เอาคู่นี้มา
เอารางวัลหน้าเวทีด้านนู้นด้วยครับด้านนู้นด้วยครับ โอ้โห
ขอบคุณครับคุณพิสุทธิ์พี่เจี๊ยบ เฮ้ยแล้วไอ้ขอดไปไหนเนี่ย
ครับ
นะ
ตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
หลาน
ทางด้าน
หลานเนี่ย
รางวัลนะครับขอบคุณ
ไอ้
ด้วยครับ
ขออนุญาตยืนรับได้ไหมฮะ นั่งไม่ได้ฮะ
ขอบคุณพี่เบิร์ดนะ
อืม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เราอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อน ไอ้ข่วย
ไอ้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 ขวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ก โอ้มันคงแหลมน่าดูนะ
เอ่อ ไม่คิดจะมองหน้ากันเลยเหรอฮะ
ขอบคุณนะครับ
อ๋อ
ช่างสังเกตนะฮะ
คุณพี่เบล
โอ้โห ทำไมล่ะร้อนไงมึงอะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยอ่ะฮะป่วย อืม
ใส่ใส่ไม่ได้
ทำไม
มันใหญ่จัด
ไปขโมยรองเท้าคุณปาดมาทำไม โอ้โหแล้วก็เดี๋ยวร้อนเท้าแย่หรอกเฮ้ยเห็นไอ้ขอดบ้างไหมเนี่ยลงรถมาพร้อมกันเนี่ยไปไหนซะแล้ว
เอา อย่าเสียงดังเดี๋ยวคนบ้าเดินมาต่อย
ไอ้คนนั้นเหรอ
คนบ้าแถวสาวรีเนี่ยโหด
ใช่ไอ้ขอดป่ะลองเรียกดูดิ
ใครเขาบอกว่าไอ้นี่หล่อ ไอ้คอร์ด
เอ้ย
มันทำได้ยังไงวะน่ะ
ไอ้คอร์ด
เอ้ย
ไอ้คอร์ด
เอ้ย
คอร์ดเหรอ
เฮ้ย ใช่ป่ะ
มึงเนี่ยคบไม่ได้นะเพื่อนเนี่ย
จะ
เพราะว่า
มึงเอาชื่อกูไปไว้ตรงนั้นได้ไง
ไหนมึง
โธ่ไอ้ข่วย
คุย ชอบชอบ
ไม่ใช่ เออ
ไงวะเฮ้ยแต่งบ้านนอกอะพวกมึงอะเข้ากรุงเทพอะ
เออ
นี่มัน
ไม่รู้แต่งตัวไม่เป็นวะ
กางเกงเอวสูงขนาดนั้นนะมึงไม่คิดจะโผล่อะไรบ้างเลยเหรอ
ถึงว่ามันทำได้ไงวะ
เออ
ถึงไหนแล้วเนี่ยเราเนี่ย
ที่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
ที่ไหนวะ
หมอชิดหมอชิด
ถึง อีกนิดนึงก็ถึงหน้าอกมึงแล้วเนี่ย
เกงกู
เออนั่งก่อน
นั่งไม่ได้
ไอ้นี่แลบลิ้น
มันคงร้อนนะเพื่อน
เป็นไงบ้างเอาหมูไปขายได้เท่าไหร่
นะ
เอาหมูไปขายได้ตังค์มาเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยเออห้าร้อยห้าร้อย
สองตัวห้าร้อย
ห้าร้อย
แล้ว
เออ
ค่ารถที่จ่ายไปเมื่อกี้
ก็คนละห้าสิบไง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เออ
แล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือสามร้อยห้าสิบ
เหลือสาม
สามร้อย
กินข้าวไหมยังหิวข้าวมากเอ้ยเอาตังค์มาไปกินข้าวกันก่อน
กินกินกิน
ตังอะไร
เดี๋ยวค่อยไปหาน้ำค้าง
เออไม่มีแล้ว
ตังทอนไง
ไม่เหลือแล้ว
จะไม่เหลือได้ยังไงเล่าขายหมูได้ห้าร้อย
ก็รู้ก็ค่ารถคนละห้าสิบ
ร้อยห้าสิบก็เหลือสามร้อยห้าสิบนี่ไง
ก็ไอ้สามร้อยห้าสิบนั่นไหนกูให้ติ๊บกระเป๋ารถเมล์ไปแล้ว
ไม่ให้ไปทำไมทั้งหมดขนาดนั้นแล้วเราจะกลับยังไงเล่า
บ้านนอกมึงขึ้นรถมึงก็ต้องให้ติ๊บประเด็กเทพอ่ะเข้าใจเปล่า
กลับยังไงวะเนี่ยน้ำค้างก็ยังไม่เจอเลย
กูก็หิว
ตังค์หมดแล้ว
หิวข้าวเนี่ย
ฮะ แล้วจะไปหาน้ำค้างได้ที่ไหนวะเนี่ยไอ้ควย
เออ เออเออ
จะเจอน้ำค้างวะเนี่ย
อึดอัด ไม่รู
ฮะ
้
มึงเอาสมาธิทั้งหมดมารวมไว้ที่กางเกงมึงหมดแล้วเนี่ย หืม
ลำบากว่ะขอโทษ
เออโถ ถึงว่าเท่ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่มีเลย
ทำไม
อาชิบหายอยู่นี่
ไอ้นี่เปียกู
เอาละ
เปียกู โอ้ยไอ้ทิศอย่าเอาไป
ไม่ โทษเลยโม้ยอืม
เปียกูตัดต่ออยู่
ใช่นี่มันต้องมัดไว้เนี่ยเปีย
ต้องมัดอีกเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เจออ่ะ
แหมใส่กางเกงในสีเดียวกับเสื้อ
เสื้อกู
ไปหยิบเสื้อผ้าใครเข้ามาใส่ของป้าคอยมาเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูก็แต่งมางั้นแน่
เมื่อไหร่จะถึงสักที
เฮ้ย
ช่วย
เนี่ย
กูหิวข้าวอ่ะ
คิดก่อนน้ำค้างจะไปอยู่
มาแล้วนะครับ
ขับรถอะดู
ที่ไหน
น้ำค้าง
เวลาด้วยเข้าใจปะ
มึงก็ลองดูดิล่ะ
ขออภัยค่ะปัดเร็ว
ผมอยากกลับบ้าน
เนี่ยเดี๋ยวไม่ทันเวลาเข้าใจไหม
ตังค์ก็ไม่มีแล้วข้าวก็ไม่ได้กิน
อยากกลับ
ไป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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจีพีแบบเลี้ยวซ้าย อะระวังลงน้ำด้วย
คนกรุงเทพแว่นตาเล็กกว่ากูอีก
หยุดก่อนหยุดก่อนเซลฟี่เซลฟี่แป๊บ
เออ
คันนี้ขับแปลกๆ
นั่นดิ
อ่ะ
รองเท้าคู่นี้เจ๊เขาซื้อที่ไหนมาวะ
เอ๊ะดูหน้าคนขับดิ
ไปก่อนนะคะเร็วๆเข้าขาค่อยโทร
เฮ้ยใครวะ
อยากจะใช่น้ำค้าง
ตาม
เฮ้ย กูว่าใช่แล้ว อีกครั้ง
ใช่ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยไปดิ
เฮ้ยครั้งไปเลย
เนี่ยน้ำค้าง
ครั้ง
น้ำค้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหรถเยอะเว้ย
น้ำค้าง
โอ้ยเยอะขนาดนั้นเหรอวิ่งไปไหม
ค้าง
เฮ้ยเฮ้ยฝ่าไฟแดงมา
เฮ้ย
ไอ้ขับไปดูคนเลยไง
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
สารเลวพวกมึงนี่จะเจอของจริง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ไฟเขียวพอดี
เฮ้ย มึงจะทำอะไรเนี่ยใจเย็นก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา
อย่า
แม่ง
ไม่เอาไม่เอา
มันมีกล้องมันมีกล้องอยู่
นิสัยเสียนิสัยเอาไปลูกนึง
เฮ้ยใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ควย
เฮ้ย
เต๋ากระหนกเว้ย
ขายเต๋ากระหนก
เต๋ากระหนก
เบล
เอาอีกลูกไหม
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิ
ใจเย็นก่อน ไอ้ไอ้ควย
แม่ง
กินเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
มันกินได้
กินได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นระเบิดน้อยหนา
ไม่ใช่มันเป็นชื่อ
คนละอย่างกันเฮ้ยค้างไปแล้วนู่น
รีบตามไปเร็วมีรถ
เดี๋ยวให้เพื่อนไปหา
แท็กแท็กแท็กซี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีตังค์อีก
ไม่มีตังค์อ่ะ
ทุกครั้ง
ไปขึ้นไป
ไปรถไหนอ่ะไปดิ
ชิบหายเอ้ย
อะไรอ่ะ
ไวจริงๆ
ทำไม
ใส่มาไว้เมื่อกี้เนี่ยใครเอาไปไหนซะแล้ว
มึงก็ไปเอาคันใหม่มาดิ
มึงไวมากๆ
จะทันไหมเนี่ยมันไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจับไว้เดี๋ยวรถหายอีก
จำทะเบียน
ไง
ฮะ
เฮ้ยรุ่นอะไรวะเนี่ย
ฮะ
รุ่นอะไร
ฮอนด้าอิง
อิงอะไรวะ
อิงกับต้นมะขามอยู่นะ ไปเอาเขามา
ไหนกูขึ้นเลยนะ
เออ
กูเอากูนะ
นั่งพอไหมเนี่ย
พอดิมึงขึ้นมาดิ
ไม่พอหรอก
ทำไมอ่ะ
ชาลีกันหาอีก
นี่มึงเอามันไว้ในอาสมก่อนรีบขึ้นมาเร็ว
เขาหยิบมาให้กูเนี่ย
แล้วมึงขึ้นมา
เดี๋ยว พอแน่นะ
อืม
เฮ้ย
อะไร
กูจะตกแล้วเนี่ยเถิบไปหน่อย
เดี๋ยวไปหน่อยดิ
เถิบไปข้างหน้าหน่อย
เดี๋ยวไปอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มึงก็เหยียบไปดิ
อีกนิดนึง
เพื่อนจะล่วง
พัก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 
อีกนิดนึง
อะไร
หายติดแฮนด์แล้ว
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ขายออกมั้ง
อามตั้งบานแบะ
เอา
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยว มึงจะทำอะไรเนี่ย อะไร
ไอ้เบลมึงนี่เหี้ยจริง ไอ้เบล
เดี๋ยวมึงล่วงเนี่ย
แล้วมึงแอดมึงขยับทำไม
ก็กูกลัวมึงล่วงวะ
เดี๋ยวขับไม่ได้
ทำไมขับไม่ได้อ่ะ
มึงจับหัวเทียนอยู่
เฮ้ยไม่ร้อนเหรอ
ไม่เป็นไร เออเฮ้ยกูว่าเปลี่ยนคันเถอะ
ทำไม
หม้อน้ำแตกว่ะ
เฮ้ย จริงเหรอขับได้ปะเนี่ย
มึงไปจับส่งเดชไงน้ำมันเครื่องมันก็ไหล
ขับได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย
ตาย
ไปเร็ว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 
ตาย ตาย ตายแน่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าวิ่งไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
หายเครื่องเลยดังตายตายแน่
อืมทำไม
ไปได้ปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายหลอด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 
อ่ะไปไปไป ไปเต็มที่เพื่อน
เลี้ยวซ้าย ซ้าย
มึงก็บอกดังๆดิ
แมว เลี้ยวขวา
ขวา
เฮ้ย
ขวา
พูดชัดๆดิ
ตรง เฮ้ยหลวงพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปต่อ ครับ
เฮ้ยหลวงพ่อโสธร
สวัสดีครับ
เฮ้ยไฟแดง
เฮ้ย
สวัสดีครับว่าหาพ่อมึงเหรอ
มึงมาตามทำไมล่ะ
ไฟแดงอะไปดิ ไป
น้ำค้าง น้ำค้าง
ลงกิ่งไม้
เดี๋ยวหัวแตกไปแล้ว
กินสนอ
ระวังไว้
กินไผ่ กินอำเภอ
กิ่งอำเภอหลบทำไมแล้ว
เอ้ยโอ้ขึ้นสะพานโอ้
ไป ขึ้นสะพานเพื่อน
ยโอ้ยโอ้
สะพานสูง
ย ลงลง
ลงสะพาน
อย่ากดหัว โอ้ยติดส พานมีหลุมด้วยเฮ้ยเออเออ
เฮ้ยหลุม
อุ้ยเดี๋ยวลง
โอ้ยเบาๆดิเดี๋ยวล้ม
ไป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 
ยางจะแตกแล้วนะ
ค่อยๆปิด
อ้าเลี้ยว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  โอ้ยลูกละนาด ลูกละนาด ลูกละนาดพ่อหนุ่มฟังให้ดี
มึง
พ่อหนุ่มลูกละนาดนะ
เอ๊ะ
มึงเนี่ย
ช่วงนี้อดอยาก
ลูกละนาด
จะตก
อ๋อ
ไปเรื่อย
ไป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 
โอ้โหทางลูกลัง
ๆโอ้ทางลูกหลัง โอ้ย ค่อยๆปิดดิ
ไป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  โอ้ย ตาไม่ดีเลย
ไปเดี๋ยวไม่ทันไป
ทางลูกลัง
หยุดแล้ว หยุดแล้ว มันหยุดตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าว
เอ็งเอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย ทำไมมันออกมาเยอะจังวะ
ถึงว่าที่วันนี้เจ็บจัด
อะไรมันดันออกมา เฮ้ย
กูไปตรงไหน ทำไม ไปดิ
มึงก็เอาเดี๋ยวจังไรออกมา
เออเอาออกมาอย่างนั้นเออเออนั่นแหละ
ให้รู้ว่าเนี่ยคือเสื้อ
เออ
เสื้อมันจะได้ดูไม่แย่
มึงแน่ใจ
กูว่ายัดเข้าเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวไม่ทันน้ำค้าง
ยังไม่ทันอีกครั้ง
เอาไปเอาไป
น้ำค้าง
ไปไป
เฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย
มึงพูดอะไรมึงเนี่ย
บอกว่ารถมันเลอ
เอาแล้วจะทันอีกครั้งไหมเนี่ย
รถเลย
อีกครั้งไปทางไกลเลย
อ้าว
รู้ว่าย้อนกลับไปทางเก่า
มึงจะย้อนกลับไปทำไมอ่ะ
อีกครั้งบ้านมันอยู่แถวนั้นแน่เออย้อนกลับไป
เหรอ
ย้อนไปทำไม
มึงจะย้อนไปทำไมอ่ะ
เอ้า ชอบทางลูกหลัง
ไม่ชอบอะไรตอนนี้เนี่ยไป
มา ทางลูกหลัง ว่าที่เราทำแบบเนี้ย
ทำไม
มันจังไรอ่ะ
แล้วมึงจะเอายังไงอ่ะ
เราไปเจอรังลูกรังใหม่มันต้องมีอีกลูกรังหนึ่งใช่ปะ
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยเราจะไม่ลงแรงแล้ว
เอาไง
เราจะค่อยๆย้อน
ค่อยๆย้อน อ่าไป
เออค่อยๆหยอดไป
ค่อยๆย้อน
ย้อน
ทางลูกลังค่อยๆหยอด
ค่อยๆหยอด ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อน แรงนิดนึงมึงเร่งขึ้นอีกนิดนึงดิไป
ไปไปค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด หยุดอีกแล้ว
อย่าทิ้งแม่นะ
อะไรของมึงเนี่ย ทำไม
ไม่ไหว
อะไรอ่ะเอาไง
ขับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
มึงเรื่องเยอะกว่าแล้วจะทันมันไหมเนี่ย
เป็น
ขับไม่ได้ก็ไปนั่ง
เป็นหมอนรองกระดูก
ป่วยไงช่วงเนี้ย
อืม
งั้นมึงซ้อนกูเดี๋ยวกูขับเอง
นี่ไม่ใช่ช็อปเปอร์
จะหัวหลุดเลย
แฮนด์สูง ไหวไหมเนี่ย
ขึ้นมา
ไปขยับเข้ามา
เดี๋ยวรถล้ม
ไม่ล้มหรอก
กูบิด
กู
บิดไม่เกรงใจนะ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวตายเครื่องนะ ยังไม่ทันไปเลยเอาแล้วว่า กูบิดไม่เกรงใจเพื่อน
เออ
ไปมา
นะครับ
เฮ้ยทางลูกหลัง
เฮ้ย
เฮีย
เป็นไรวะเนี่ย
ผิดด้วยเหรอที่ผมเป็นคนหนักแน่น
มึงรุนแรงอ่ะ
ค้าง
ไปมึงก็ขึ้นเด้
ไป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 
ไม่เอาแล้วไอ้คนเดียวไปกูซ้อนมึง
อืม อืม อืม
มึงอะไรเนี่ยเรื่องมากว่ะ
บัวนั่งนี่แหละ
มึงก็ขึ้นไปดิ
เอ้ย
มึงเอาไงเนี่ยมึงเอาไง
มานี่
ให้กูสอนมึงดี
มานั่งที่เดิมเนี่ย
เรื่องมากชิบหายเยอะ
ไป รถบ้าอะไร มีหัวเทียนสองอัน
เราบีบแล้วจะไปยังไงแล้ว
เอาไป
ไปน้ำค้างรอพี่ด้วย คันนั้นคันนั้นสีดำ
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ประสานงากัน น้ำค้าง กระเด็นไปติดป้ายรถเมล์เลยครับ
ได้นี้ได้นี้ได้นี้
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยเจ๊
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ตาย
เกิดอะไรขึ้น
เจ๊ออกมา
บอกแล้วว่าขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์
เป็นไรไหมน่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ขอได้คุย
โอ้ย
มึงยังไงเนี่ยฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มึงชนเพื่อนกู
เกิดอะไรขึ้น
พี่ครับเป็นไงบ้างน่ะ
ว้าย
ลุงมาเป็นไง
ตายไหมเนี่ย
ลุงมา ลุงมา ลุก
เฮ้ย
ลุงมา
หนักก็พาหลุด
ลุงมาคุยกู
โทรเรียกประกัน
แม่งชนดูดิ
เฮ้ย
ตายเปล่า
โอ้
เบิกประกันเบอร์
ใส่ตุ๋นมานานขาดง่ายจัง
เออสบายใจได้
รอด
ตายแล้ว
เฮ้ย
ตาย
จริงเหรอไอ้ควยเอาไงอะ
เอาไงอะ ไม่เอาไม่เอามาก่อนเอามาเอามาก่อนเอามาก่อนลบลบหน่อย
เร็วๆจัดการจัดการเออ
หาเบอร์ประกันไม่เจอ
จัดการ
ตายแล้วตายแล้วประกันเบอร์อะไร
ไปไป อ้าวไปดิ
มึงก็ยกดิ
ทำไม ไปดิ
ยก
เร็วเร็วเร็ว
ตายแล้ว
หนึ่งสองสามไป
เอาเอา
สงสารศพ
เฮ้ย แรงไม่มีแล้วเสือกอยู่หน้ากูเอง
ไปไปไป
ตายแล้ว
ไหวปะ
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยว
คนใจร้ายคนใจดำ
กูนับหนึ่งสองสามยกเลยนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
ไป ไปดิไป ไป
สงสารศพ
มึงก็ตั้งใจยกกันหน่อยดิ
ฮะ
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย ยกเร็ว
ตายแล้ว
เอาใหม่มาพร้อมกันพร้อมกัน
ถูกทำอนาจาร
หนึ่ง
น่ากลัวมาก
สอง
ประกันรถชน
ไป ไปไป ไป ไป ไปดิ
ตายแล้วตายแล้ว ฮัลโหลค่ะ
ไม่ไป
เฮ้ยฟันกูโดนอะไรวะ เบล เหนื่อยอ่ะนัดทนได้ แต่เหม็นอ่ะกูทนไม่ได้
เออ
โอ้โห เสื้อไงน่ะ โอ้โหนึกว่ากัดโดนหนังกำพร้าเขาแล้วกู
แต่ก็พาพ่อไปขึ้นข้างล่างเลย
และฉีกกาห่านกูซะได้
ตายแล้ว
พี่เขาฟื้นแล้วพี่เขาฟื้นแล้ว
ดูสิเนี่ย
ไป
ฟื้นแล้วใช่ไหมเอารถไปเข้าอู่แจ้งประกันเลยแจ้งประกันเลยนะถ่ายรูปเก็บไว้ให้หมดเลยดูสิคนสมัยนี้ขับรถอะไรกันเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไปขอโทษแกหน่อยวะ
คุณคะ
เจ๊ขอโทษครับ
เวลาจะขับรถเนี่ยดูด้วยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังไม่ใช่ว่าดูแต่โทรศัพท์เวลาขับรถที่จะตายก็มาแล้วทำยังอุ้ย
ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ พอดีว่าไม่เคยเข้ามาใน
เฮ้ย
น้ำค้างน้ำค้าง
ฮะ
น้ำค้าง
ขุน
เออ
ขอด
คอยคอย
ข่วย
เออ
เค็มมาไหม
ไม่มา
ขุนขอดข่วยเค็ม ขุนขอดข่วยเค็ม ขอดขุนขุนขอดข่วยเค็ม
เฮ้ย หายมายืนขอดควยเข็มอยู่ได้
เข็มไม่มา
มึงเอาชื่อเออเข็มไม่มา
ตายแล้ว
น้ำค้าง
นี่
เออพี่ พี่มาตามน้ำค้างกลับไปหาป้าคอย
ฉันไม่ได้ชื่อน้ำค้างฉันคือคุณนายน้ำค้างหยดเดียว
อืม
ตายแล้ว
เออตอนนี้ป้าคอยไม่สบายนะน้ำค้าง
ดูสิ
คุณนาย คุณนายพกย่ามด้วยเหร
อะไร
อย่าม
นี่ไม่ใช่ย่ามธรรมดานะ
นี่ไม่ใช่ย่าม
ยาก
ใช่
แล้วมันเรียกอะไร
ย่าม
อันเล็กเรียกย่าม
อันเล็กๆ
น้ำค้างพี่
นี่ตายแล้ว
ป้าคอยไม่สบาย
ไอ้ขุน
น้ำค้างกลับไปหาป้าคอยกับพี่นะ
ไอ้ขุนมันตามน้ำค้างมาที่กรุงเทพได้ยังไงนี่
เพราะว่า ป้าคอยคิดถึงน้ำค้างมากๆเลย
นี่น้ำค้างอุตส่าห์หลบมาอยู่กรุงเทพแล้วถ้าเสียตามมาด้วยเสียมาเห็นเข้าน้ำค้างต้องตายแน่เลย
พี่ พี่เนี่ยตั้งใจมาตามน้ำค้างกลับไปรับป้าคอยแก
น้ำค้างจะทำยังไงดี
ถ้าหากว่าป้าคอยเจอน้ำค้าง
ถ้าเสียมาเห็นเข้าว่าน้ำค้างโกหก
พี่ว่าเขาต้องหายดีแน่ๆเลย
น้ำค้างต้องตายแน่ๆเลย
อีน้ำค้าง
ไปตบมันทำไมเล่า
เฮ้ย จะไปตามน้ำค้างทำไมเล่า
นี่
แหมคุยคนเดียวซะแล้วตั้งแต่ใบกระท่อมถูกกฎหมายอะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินไง
ไม่มี
ไอ้ขุนขอดขวย
แต่ง
ตามมาทำไมฮะกูมาอยู่กรุงเทพแล้ว
แต่งตัวสวยจังเลย
ดูสิเนี่ยแต่งตัวก็เป็นนอกเป็นนอกเมื่อกี้กูเห็นนะกูเห็นว่ามึงอะแลบลิ้น มึงแลบลิ้นให้กูใช่ไหมเมื่อกี้
อีกครั้ง
มึงยังแลบลิ้นให้กู
นั่นไม่ใช่ลิ้น
อะไร
กูพูดไม่ได้
แต่งตัวบ้านนอกกลับไปเลยสกปรกมากเลย
แม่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 ป่วยปะ
ป้าคอยไม่สบายน้ำค้างกลับไปเยี่ยมป้าคอยแกหน่อย
เออ
นี่
ไปรับป้าคอยแกมาอยู่ในกรุงเทพด้วยก็ได้พี่ขอร้อง
ไอ้ขุน ทำไมพวกมึงเนี่ยมันโง่กันขนาดนี้ฮะ
เอ้า
แม่ไม่สบายมึงก็พาแม่กูไปหาหมอสิวะมึงจะมาตามกูกลับไปบ้านทุ่งลุยลายกูไม่ใช่หมอกูจะไปรักษาแม่ได้ไงฮะ
ป้าคอย แต่ป้าคอยเขารอน้ำค้างคนเดียวนะ
และถ้าหากว่ามึงน่ะพาแม่ไปหาหมอและถ้าหากว่าแม่เขาทนไม่ไหวตายขึ้นมากูก็ฝากมึงอะเผาผีให้แม่กูด้วยกันแล้วกัน
กลับไปกับพี่เถอะ
อ้าว
น้ำค้าง
แล้วมึงจำใส่กระโหลกไว้ด้วย
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ว่ากูอีค้าคนนี้น่ะไม่มีแม่จำไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
ค้าง
น้ำค้างป้าคอยก็จะเสียใจนะ
ไป
นั่นแม่มึงนะ
มึงจะพูดอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวคนได้ยินหมด
อะไรของมันวะเนี่ย
ไป สกปรก
แม่ยังไม่ไม่สบาย
เดี๋ยวก่อนน้ำค้าง อย่าทำคอนโปรดฟังพี่ก่อนจะกล่าว
ไป พูดไม่รู้เรื่องกูบอกให้มึงรีบไป
ฟังพี่ก่อน
เจ้าหล่อพี่
พี่มาส่งข่าว
ใครได้ยินเข้า
แม่คล้อยเป็นใครโปรดฟังปราศัย
พูดไม่รู้เรื่อง
ทั้งสิ้น
สกปรกใกล้กูนะ
เขาว่าน้ำกลั่น ยังมีกลิ่น
ดีนะเสียไม่ได้มาด้วยเนี่ย
น้ำที่เรากิน ยังกร่อย
มึงพูดเลยนักหนาวะ
น้ำนมมารดามีค่าไม่น้อ
ไป
ยเพราะมันไม่
กลับไปหาแม่
กูไม่ไป
กล่อย ไว้กลิ่น อย่าหลง น้ำกามต่ำเกินการ
อยู่เดี๋ยวนี้นะไอ้ขุน
ลืมน้ำนมแม่ กลั่น ให้กิน
พูดมาก ไปอย่ามายุ่งกับกูกูบอกให้มึงรีบกลับไปไง
พี่ไหว้ล่ะ
กลับมา
น้ำค้างกลับไปกับพี่เถอะนะ
กูไม่ไป
ไปหาป้าคอยกับพี่นะพี่กราบละ
กลับไป
พี่ไหว้ละพี่ขอร้อง
เฮ้ยกูไม่กิน
พี่อยากให้ป้าคอยหายป่วย
นมแม่
น้ำค้าง
น้ำค้างกินแต่นมกล่อง
ฟังพี่ก่อน
เดี๋ยวนี้มีกินน้ำครอง
น้ำค้าง
มันกลืนไม่คล่องเปื้อน
ไปหาป้าคอยกับพี่เถอะนะ
ลิ้น เรื่องนมแม่ อย่ามาพูดมาก
พี่ขอร้องละ
เฮ้ยกูไม่อยาก
น้ำค้าง
ได้ยินจำไว้
กลับไปกับพี่นะ
ว่ากูอีกครั้งมันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่กูไม่มีแม่
เฮ้ยเฮ้ยค้าง
ไป ไป
นาย
น้ำค้าง
น้ำค้าง
เดี๋ยวก่อนน้ำค้างกลับไปกับพี่ก่อนน้ำค้าง
เฮ้ย หัวแตกแล้ว
บอกแม่ไม่มี อีผีชะมกหนีแม่ มาหมกกามา
ชั่ว
เร็ว
น้ำค้างทำไม ใจหมา
ใจหมาใจหมา
แม่เลี้ยงมึงมา ยังนิ่ม
แม่เลี้ยง
มึงไม่ตื่นเต้น แม่เป็นหรือตาย
แม่ตาย
สติมึงอยู่ ใต้ อุ้งตีน
อุ้งตีน
หน้า
เสียคมรู้
น้ำค้าง
ทุกสิ่งอย่างสำหรับทางด้านตัวของน้ำค้าง
สักวันหนึ่งน้ำค้างจะรู้ ว่าที่น้ำค้างทำอยู่มันถูกหรือว่ามันผิด พี่จะรอน้ำค้างอยู่ที่บ้านนอกนะรีบกลับไปนะน้ำค้าง
ไป กลับบ้าน
น้ำค้าง ไม่น่าเลย
ชั่ว ไปเลย ขอยี่สิบได้ค่ารถ
เฮ้ยมึงไม่เห็นกู
มึงโง่กูอะ
ค้าง
เสียคมรู้แล้วว่า
เจ้าหลอกข้า
น้ำค้างเขาน่ะโกหก ว่าไม่มีแม่ไม่มีญาติพี่น้อง
อาคมยืนดู รู้ได้ดี น้องมาหลอกพี่เสียได้ น้ำค้างบอกข้า ว่าไม่มีใคร คิดแล้วให้อาย ทวิน ทำเรื่อง บ้าๆพาเสียระบบ จะตาม ไปตบเช็คบินน้ำค้าง เจ้าหลอกข้า